สวัสดีครับพี่น้องวงปลายไอายไซยิงก้าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปปลาวพี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาและครับพี่น้องทางโซนยุโรปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีเพลหลายดอกพี่น้องเอ่ยก็มาฝากผลงานเนาะ ผลงานเพลงม้วนๆแต่ว่า ก็มาขอกำลังใจซะก่อนพี่น้องเอ่ย <laughs> มีได้มีเพลหลายดอกว่าท่านมาขอกำลังใจพี่น้องเอ่ยเพลงเอ่อ อันมันละคล้ายๆว่าเป็น ออกแนวหมอลำจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะแต่ตะดุยก็ ยังไม่ทันได้เอดนตรีแต่งแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้เอดนตรีก็มาขอกำลังใจมื้อนี้ทำไม่ได้ร้องมาฟังได้มาขอกำลังใจแต่ซื้อหน้าพี่น้องนะ <laughs> มาฝากกำลังใจมาขอกำลังใจแล้วก็อันเป็นแรงใจเฮ้อ อ้ายชายหญิงเนาะ ที่แวะเฮามาเบิ่งแวะเฮามาส้มสอง YouTube น้อยๆ ยูเซอ Studio กันนี่แหล้วนี่ <laughs> นะครับพี่น้องเนาะ <laughs> แอวแอวเขาเรียกว่า หลังคาก็โหฝนตกก็โหได้ไม่ธรรมดาได้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้เขาเรียกว่า ยูเซอ นะ <laughs> ยูเซอร์นะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณว่าผลงานเพลงนี้เนาะเฮาเหลืองเนาะโอ้ยแต่ดู ล่ามตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าก็เป็นผลงาน กึ่งหมอลำมาแล้วหมอลำมาแล้วว่าไงเนาะพี่น้องอันออกสไตล์แนวหมอลำจักน้อยมีใจก็ตามมาเพิ่นคันเจ้ามีใจก็ให้ฟ้าวตามมาบ่ต้องถามเด้อแก้วตา ว่าอ้ายสิพาไปไส น่าประมาณนี้เกินๆเด้อฟังนะพี่น้อง <laughs> แต่งแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยใส่คอร์ดใส่ดนตรีแต่ว่ายังให้ได้เอ็ดดนตรีนะฮะมาขอกำลังใจซะก่อน <laughs> อันได้ฮอดพันวิวจากละเอ็ดดนตรีว่า <laughs> พุ่นแล้วเพิ่นเว้าป่านเพิ่นเป็นดาราเด้เนาะพี่น้องเนาะ กะมีเบนเพิ่นเนาะพี่น้อง <laughs> ก็มามาเว้าโนม้วนกันกะ ฝากความคิดถึงไปฮอดเอ้ยอ้ายชายหญิงเนาะ ที่มาเป็นกำลังเจอกันกะ กะตะดุยกะพยายามละแวะไปเนาะไหลนำก้นหั่นล่ะพี่น้องเอ้ยจักละว่านี่เลยเนาะ กะอย่าฟ้าวน้อยมกน้อยเจอได้พี่น้องเอ้ยกะเว้าง่ายๆกะเฮ้อคิดสิว่าเฮามีได้เอ็ดคลิปคลิปเดียว <laughs> เฮามีได้มีคลิปคลิปเดียวเฮาลงคลิปคู่มือหั่นนะมื้อนี้มีไปคลิปหน้าก็ต้องเห็นน่ะนะ <laughs> เว้าแน่นั้นสิเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือฝากกำลังใจเฮ้ออ้ายชายหญิงกัน หรือว่า เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะเว้าไทยเด้ปน <laughs> คันเจ้ามีใจ ก็ให้ฟ้าวตามมาบ่ต้องถามเด้อแก้วตาว่าอ้ายสิพาไปไส <laughs> ในเป๋าใบนี้ก็มีป้องน้อยป้องใหญ่ <laughs> อย่าถามว่าสิไปไส เจ้ามีใจให้ฟ้าวตามมา <laughs> ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็คืออันเกินเกินเกินเธอฟังจังหน่อยก็ฝากกำลังใจขอกำลังใจจากเอ้ยอ้ายชายหญิงเนาะ ละเอ็ดดนตรีคันได้พันวิว โอ้เนาะ คันคลิปนี้บ่คลิปนี้ได้พันวิวเนาะ <laughs> มันนางเว้าซื้อได้พันวิวเงึด <laughs> เนาะพี่น้องปานเพิ่นเป็นดาราเนาะเว้าปานเพิ่นเพิ่นได้เพิ่นเว้าเนาะคันเพิ่นได้พันวิวเพิ่นนางเว้าซื้อได้พันวิว <laughs> เงึดขึ้น เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องวงป่ายเด้อที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอดูยูเซอร์เนาะครับเนาะอ่าหรือว่ายูเซอร์ Studio สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละพี่น้อง <laughs> มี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 หลายๆมาเบาะมาฝะอันฝะผลงานก่อนลำมีใจก็ตามมาเด้อพี่น้องเด้อ กะจอบท้าฟังว่าละปล่อยมือเลย <laughs> ยังลำยังละมีคลิปลงอันมาบอกกล่าวเอ้ยให้ใส่ยิงอีแต่ว่าก่อนที่ละ อ่าอ่าก่อนที่ละ เอ็ดเพลงลงกะยังละโอ้ยอีหลายคลิปอยู่แล้วพี่น้อง <laughs> เนาะพี่น้องอาสำหรับคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาพาควรเนาะแต่โดยขออนุญาตบาดคำจบคลิปลงจากนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องบกไปที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอ User Studio Studio หรือว่าอันตะดุย User นั่นแหละ User เซอร์นะสังกะสีโกนะเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายครับผมพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อมาละยาวหลายพี่น้องละรำคาญว่าซั่นนะ <laughs> บ๊ายบายครับผมพอกันใหม่คลิปหน้าครับ